แก้บนยังล่ะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิป้นี้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่
แก้บนเรื่องหยังครับ โอ ถูกหวยรอบที่แล้ว
ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ได้งานด้วย เดี๋ยวดูฮะ
ภาพที่ปรากฏเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเห็นไหมครับโอ้โห
มาแก้บน
ดอกไม้นะเป็นดอกกุหลาบ
ดอกไม้
99 ดอกนะครับ99 ดอก ผู้หญิงสองคนนะครับผู้หญิงสองคนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้แต่ผู้ชายบอแมนเด้อ <laughs> บอแมนแฟนข้าเจ้าได้ ผู้นี่ฮะนะที่กำลังนำชุดไทยเอาชุดไทยออกนี่แหละครับนี่ฮะ กำลังเอาออกอยู่เด้อนี่ สองสาวคนนี้นะเป็นพี่น้องกันนะครับเป็นพี่น้องกันนะ ผู้หญิงเสื้อแดงเป็นน้อง เมื่อสักครู่นี้นะเนี่ยคนนี้เป็นน้องนะส่วนเสื้อสี แขนยาวสีดำเมื่อสักครู่เดี๋ยวนะ เป็นพี่สาวนะก็นำ นะชุดไทย ดอกกุหลาบ มาถวายแก้บน มาถวายแก้บนนะครับที่ ศาลฮันนี่ ศรีอีสาน นะเอาน้ำเปล่าเปิดน้ำเปล่าถวายนี่อันนี้ผู้น้องนะครับผู้น้อง
บนงานไว้มันบ่กระถูกก็ได้งานบ่
เรียกว่า คนน้องนะแล้วก็น้ำแดงนี่ถวาย
อ๋อ ถูกหลายปานใด เขาปนว่าซั่นเนาะ
นำมาถวายแล้วครับ
ถูกหลายอยู่ อ๋อ
นี่ฮะ อ่ะ น้ำแดงอีกแล้ว
แล้วงวดนี้
เนี่ย สองสาวตัวนี้เพิ่นมาแก้บนเพิ่นบนไว้ว่าถ้าสอบติดนะเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้หน้าที่การงานงวดก่อนเนี่ยเพิ่นได้3
สิ เอาจากนี้อีกบ่นี่ เดี๋ยวรอ เอานำกันจ้ะ
หามาครับเพิ่นได้3 หาถูกนะครับ
มันก็นั่นแหละมันอยู่ที่ดวงนี่แหละ
งวดนี้ไม่ใช่ฮะวันนี้นะก็
รอคนมีโชค
นำชุดไทยแล้วก็ ดอกกุหลาบ99 ดอกมาแก่บนนะ ตอนนี้ก็มา จุด
คนมีดวงคนมีโชค
ธูปเทียนนะจุดธูปเทียน เนี่ย เดี๋ยว ดูไปจุดเทียนอยู่จุดธูปนะครับจุดธูปขออภัยฮะ <laughs> จุดธูปเนาะ จุดธูปบอกกล่าวนะเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานว่าโอ้ยหลังจากที่บนเนาะบนว่าให้ได้งานนะ แล้วก็สินำสุดท้ายดอกกุหลาบ99 ดอกมาถวาย
งวดที่แล้วก็ถูกได้นะ
นี่ก็สำเร็จดังใจหมายก็เลยมาทั้งคู่ครับนี่
งวดที่แล้วก็ถูก
ผู้น้องนะครับที่เห็นเสื้อสี เสื้อสีแดงเนี่ยเป็นผู้น้องนะครับ เสื้อสีแดงที่เห็นเนี่ยเป็นผู้น้องนะชื่อนางสาวสันสนีนะครับส่วนสีดำนะครับเป็นพี่สาวชื่อขวัญ นะ ชื่อนางสาวขวัญนะครับปุตชัยนะครับสองพี่น้องเมื่อนี้ก็ได้มาที่ ศาลฮันนี่ศรีอีสาน เนี่ยระหว่างนั้นนะครับเพิ่นก็บอกว่าเอ๊ะให้แบ่งดอกกุหลาบทั้งหมดเนี่ยไปไว้ที่รูปเหมือนของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ที่อยู่ด้านหน้านะครับตอนนี้กำลังนับกันอยู่ครับนะคุณ ช่องหมาเฮงเรียรวยนะเพิ่นชาตินะก่อนเขาไปบ่ได้เขาไปจีบนะเขาไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้น ตอนกำลังนับกันอยู่นะครับพี่น้องอ่ะ
เป็นคนอุบลเนาะ ผมไว้ว่าถ้าได้งานก็คือ
พอได้แล้วเนาะนับแล้วนับทั้งหมดมันได้32ดอกที่เอามานะครับ32ดอกที่เอามา
3 2 24อะไรคืออะไรไหม
แบ่งกันนะครับ
<laughs> ดอกไม้
ก็
อันนี้แก้บนถวายดอกไม้
เสียมาไว้ อยู่ด้านหน้าจะมีเพิ่นเฮ็ดมาใหม่นะครับเป็นรูป
อันนี้เอาให้วางไว้ ตรงตะกร้าเนี่ยต้องวางไว้ที่มือด้วย
เหมือนของ แม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ตรง
นะที่ไว้อยู่ด้านหน้ากำลังถือไม้ก็เอาดอกกุหลาบเนี่ย ถวาย ที่รูปเหมือนของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน มาบอกกล่าวว่า มาทำตามสัญญาแล้วเนาะ นี่คือคนดวงเฮงดวงดีเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นถวายเสร็จเรียบร้อยก็ยกมือไหว้นะครับบอกกล่าว
ผ้าสบายแม่ขึ้นมาตรงนี้
นี่เลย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 
ล้วงไหออกมา
<laughs> สำคัญเลยพอถวายดอกไม้เสร็จเรียบร้อย
ได้เลขอะไรครับ ตัวแรก เอาตัวแรกก่อนเลย
เพิ่นกะ ลวงนะลวงไหบ่แม่นไหโบราณ
จะเอาคนไหนก่อนเอาคู่กันเลยไหม เอา
ลวงไห นะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
นำโชคนะไหนำโชคโอ้ผมก็บอกว่า
เอางี้นะ ไล่ไปเลยทั้งสอง 1 2 3 ไปเลย
เอายังไงดีอะได้เลข3มา
ตัวแรกก็คือหันมาทางนี้ก่อน ทางนี้แหละ
ก็เรียกว่าเอาเป็นคู่กัน 3 ตัวเนี่ยมา
ทางนี้ หันหน้ามาเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ทั้งพีทั้งน้องนะคนนี้คนน้องนะครับคนนี้คนน้องได้เลข3ส่วนพีนี่ครับได้ 2 ตัวจะเอามือซ้ายหรือมือขวาก่อน
ตัวแรกก็คือเลข 3ใช่ไหม เลข 3 เลข 3 ตัวที่ 2ครับ ตัวที่2เอาฝั่งไหนดี
ได้เลข 3แล้ว นะ
เอาแล้วแต่เลย
เอาฟังเสียงฟังเสียงผมดีกว่าครับมีเสียงอยู่ในคลิปครับ
ตัวแรกตัวสองคือเลข 7 เดี๋ยวนะตัวที่2คือเลข7จ้ะ ตัว2คือเลข7ตัวที่3เลข4เลข4ลองไล่เรียงกันที่ทีนี้3 7 4ดิเอาไล่กันเลย ไม่ใช่เปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือเอาเรียงกันน่ะ
74ก็ยังมีนะในแผง
หันหน้ามาเลยครับหันหน้า
อ๋อหันหน้าใช่ไหมคะ
หันเรียงกันอ่ะ3 7 4ใช่ไหม
มีอยู่ในนี้
อย่างนี้เลยอ๋อ อันนี้374 374โอเคครับขอบคุณ
นี่ฮะได้แล้วครับเลข374 374มันก็ไปหาลอตเตอรี่แล้วเนาะไปหาลอตเตอรี่มันบ่มี บ่มีแต่ว่า ผู้พี่คนพี่เนี่ย ได้เลขอยู่ครับ
ไหนขอดูหน่อยครับ
ได้เลขไปหยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับได้เลขไปหยังเพิ่นซื้อลอตเตอรี่แต่ว่าบ่แม่นที่จก ไหเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อตัวนั้น
ดวงไหบ่ได้ครับแต่ได้เลขนี้ครับ
หนูซื้อไว้ในเว็บแล้ว
อ๋อ
ปังก็ให้
ใช่ค่ะซื้อ
นี่ฮะ
เลขจากดอกกุหลาบค่ะ
เลขจากดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบค่ะ
อ๋อ เมื่อสักครู่นี้ได้ดอก
อ๋อที่พี่เขาจับให้อะค่ะก็คือหนูนับได้ก็คือมัน32ดอก
โอเค
ได้เลข หยังเมื่อคืนนี่32นะครับอ่ะ32ผู้พี่นี่เพิ่นก็ ช่องมหาเฮงคุชานก็ไปสอบถามนะสอบถามเรื่องราวเป็นไปยังไง เป็นมายังไงถึงได้มานะครับ
ในสิ่งที่ครั้งที่แล้วพี่คนนี้เขาบอก ใช่ ครั้งที่แล้วเขาบอกว่าตรงกับ เลขแม่
อืม
ใช่ใช่มันเลขอะไรนะพี่ครั้งที่แล้วหนูว่าครั้งที่แล้ว3553อ่ะ ใช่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 
แล้วถูกเคยถูก5 35งวดที่แล้ว
ใช่ค่ะแต่หนูซื้อน้อย
งวดนี้ได้เลขอะไรงวดนี้
หนูก็
ล้วงจาก
จะได้ล้วงจากเลขกับพี่สาวเมื่อกี้ค่ะจะซื้ออยู่แต่หนูยังไม่ได้ซื้อใช่
อ่าฮะ
เลขอะไรนะเมื่อกี้
374
374
ใช่
374
น้ำแดงน้ำเปล่ามาอะไรนะคะ
เรื่องราวทั้งหมด นะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นเรื่องของสองสาวนะสองพี่น้องสองสาวสองพี่น้องเนี่ย มาแก้บนหลังจากที่ บนบานศาลกล่าว ที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานหากว่า นะครับสอบติดนะสอบเรื่องของ การทำงานอยู่ที่
32 24 อะไรคืออะไรเอาใหม่
โลจิสติกนะครับ ถ้าได้งานเนี่ยก็จะ นำชุดไทยและก็ดอกกุหลาบ99ดอกมาถวายในขณะที่ นำดอกไม้มาถวายแล้วก็ไปจับลูกปิงปอง
ล้วงไหเข้ามา
เสี่ยงทายเรื่องของต้นเลข กลับไปนำก็ได้เลข
ได้หันเรียงกันอ่ะ374ใช่ไหม
374 นะครับได้374ก็
อย่างนี้เลยอ๋ออันนี้ 374
ซื้อลอตเตอรี่ หาซื้อบ่ได้ แต่ว่าได้เลข32มาแทนนะฮะเลข32เนี่ย เป็นเลขจาก ดอกกุหลาบที่แบ่งกันได้32 ดอกก็เลยนำไปซื้อลอตเตอรี่ส่วนเลข374ก็จะไปสื่อหาในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับกดติดตามด้วยสวัสดีครับ
งวดที่แล้วก็ถูกได้ งวดที่